One, two, three, come on! Come on, come on. One, two, three, come on! Come on, come on. Come on, come on.
นี่ครับ ถนนเลข3นะครับ ถนนลอยฟ้าเลข3ครับ สันติสุข บ่อเกลือนะครับ นี่ คนก็มาเช็คอินกันครับ เยอะเลยนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศครับ จุดชมวิวนะครับ ถนนเลข3นะครับ เส้นทาง สันติสุขบ่อเกลือนะครับ นี่ นะครับ จุดเช็คอินนะครับ คนเยอะมากเลยครับ นี่ครับ
One, two, three, come on! Come on, come on. Come on, come on. One, two, three, come on! Come on, come on. Come on, come on.
One, two, three, come on! Come on, come on. Come on, come on.
ครับลานที่เราจะกางเต็นท์คืนนี้นะครับ สำหรับ หมู่บ้านสปันครับ
เอาแล้วฝนจะมาขนแก้น้ำใกล้ใครใกล้สายยางจะออก
วิวบรรยากาศสุดยอดแล้วครับ
โดนคม หัวเตียงนอนเนี่ยนะข้างใดนี่ข้างเหนือขึ้นเนาะ
เน็ตก็มีเน็ตแต่เต็ม
อารามินบอกขอดูบรรยากาศหน่อยนะ ส่งวันอยู่ๆซัวๆไปเหี่ย
ไปนี่ได้ป้ากัน
เออซึ่งเนี่ยจะตีจะหลานลูกฝากฝังนี่9 คน 10 คน ขอให้อยู่ดีมีสุขเดินทางปลอดภัยขอให้รักผมรักษาเด็กเอาสตัน มาเอว
เอาฟังสมอ เปิดเพลงแบบเสียชีวิต ฟังกันนะ ฟังไหม
นี่มีน้ำกินกับเจ้า เพราะน้ำ เค้กไว้เสา น้ำพอในรถไม่ใส่ออกมา น้ำแข็ง เอ็ดนั่นเนาะ กูแตนเอาเต็มที่กูแตน
กึ่งคืนวันละ เจ้ามันกับไทยเนี่ยอินป๊อปละ
ตะวันเนาะตะวันแม่น่ะตะวันออกตรงเนี้ย ตะวันออกมาทางนี้นี่
ปูน
ให้ น่ะ จะเป็นบ้านเขาเอาที่บ้านนั่น มุมนี้มันเป็นบ้านหน้าของบ้าน
นะครับวันนี้ สายแคมปิ้งนะครับครั้งแรกเลยวันนี้อุปกรณ์ที่นะครับ พกมาด้วยครับก็จะมีไอ ไฟหลอด LED นะครับก็มีอยู่ทั้งหมดนี่ครับมาดูครับ ดูครับมี6ดวง 1 2 3 4 5 6นะครับ แล้วก็มี6แฉกก็6 6 36นะครับ ก็มีนี่ครับมีปุ่ม ตัวนี้ครับ สามารถเปิด นะครับ เพิ่มแสงสว่างได้ครับ นะครับจนสว่างสุดนี่ ครับแล้วก็ หลีได้ นะครับ ไอ้ตรงนี้ครับสามารถแขวนได้นะครับ แขวนเสร็จ นี่ ก็มีนี่ครับ นี่ เอาไว้ของกับไฟชีตนะครับ เต็นท์นะครับตัวเต็นท์เนี่ย ไอชาร์จไฟนะครับ220 โวลต์ครับ นะครับก็มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ก็ เวลาใช้งานก็ขึ้นอยู่กับความสว่างครับจะหรี่มากหรี่น้อยครับก็ใช้ได้นานไม่นานครับไอตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ400 กว่าบาทนะครับ ร้านขายของอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปนะมีขายนะครับ ส่วนตัวนี้ครับเป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับด้านหลังเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ ราคา199 บาทซื้อมานะครับ ก็ปรับได้สองระบบนะครับ1นะครับ เนี่ย2นะครับ2ระดับ นะครับก็มีขานี่ ตั้งได้ครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ
วัดหน่อย
ครับก็อีกตัวนะครับ เป็นหลอดนะครับหลอดไฟนะครับ LED
เสื้อแขนยาวผู้หมอกมันดัก
ราคา189ครับบางร้านก็199ครับตัวนี้ครับ ก็ใช้ชาร์จไฟบ้านนะครับ220 โวลต์เหมือนกันครับเสร็จแล้วก็มีที่ชาร์จนะครับแบตเตอรี่ชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็ปรับระดับได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับสว่าง1นะครับ2อ๋อลง3นะครับ4นี่5นะครับ5ระดับครับ นี่ครับ ก็ มือแคมปิ้งนะครับสายแคมปิ้งนะครับสมัครเล่นก็หาซื้อได้ครับอุปกรณ์ที่ผมแนะนำครับก็ผมก็ ครับออกแคมปิ้ง ครั้งแรกเหมือนกันครับก็อุปกรณ์มีแค่นี้ครับอำนวยความสะดวกครับ
ยุง
นี่นะครับ นี่บรรยากาศนะครับ เต็นท์ของเรานะครับ
เออ
นี่มาต้องมาต้อง
นี่
ขอวีโอ
เต็นท์ก็ขนาด ที่สั่งซื้อนะครับใน Lazada ก็ นอนประมาณสัก 4-5 คนนะครับ ที่สั่งไปนะครับ ก็อุปกรณ์ครับมีประมาณนี้ครับ นี่มีไฟประดับเต็นท์ครับ สวยงามครับนี่บรรยากาศ
มันยังในดาวเทียมกับคุณ
นี่ครับมีมุมเก้าอี้ครับนั่ง ชมวิวบรรยากาศนี่
ในแผงใจผู้เรื่องก็วีโอคอหาเนอะ
สวยงามมากครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นวิวตอนกลางคืนนะครับด้านล่างครับ นี่มุม ไฟนะครับประดับของหมู่บ้านครับด้านล่างครับ แล้วก็รีสอร์ทครับ ดูในกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับแต่ว่า ไฟสวยมากครับเป็นสีสันมากเลยครับนี่
ตัวหาปลากินนั่นจ้ะ
อากาศตอนกลางคืนครับ อากาศก็เย็นสบายครับ ไม่หนาวมากครับ ชมวิวครับ
เห็นหนาว
นี่ นี่ครับ สายแคมปิ้งครับ บรรยากาศยามค่ำคืนครับ นี่ ครับ ชิวๆครับนั่งชิวๆครับดูบรรยากาศ นี่ ด้านหน้าครับ เมนูของเราวันนี้ก็ครับ ง่ายๆครับ แซลมอนวาซาบิกับ หมูกระทะครับ เที่ยวดอยต้องกินหมูกระทะครับฟิลเลยครับ
จะกินฮอดไปกินฮอดแจ่ม หมูกระทะเนี่ย
นี่
อันนี้อย่างนี้
หมูกระทะนู่นกะ
สปาสเปดอะ
ไปเต้นแล้วขอ
ฟิลกำลังได้นะครับ
เราไม่มีซองเดียวอ่ะ
มาต่อ
นี่ครับ ฟิลบรรยากาศมันกำลังใช่ครับ สวัสดีทุกท่านครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 6 โมงนะครับ 13 นาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันครับ นี่ครับ อยู่ในเต็นท์นะครับแต่เต็นท์นี้มันมีที่ระบายอากาศนะครับดูออกไปวิวไปข้างนอกครับ นี่ครับน่าจะหมอกครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ บรรยากาศ ข้างหน้าคือหุบเขาครับ ที่เมื่อวานตอนเย็นครับ ให้ดูตอนเช้า หมอกลงจัดแล้วนะครับ นี่ครับ หมอกลงจัด ครับไม่เห็นแล้วนะครับ ภูเขาไม่เห็นแล้วครับตอนนี้ก็พายุอากาศก็จะเป็น ทะเลหมอกครับ แต่อากาศไม่ค่อยเย็นมากเท่าไหร่ครับ นี่ครับเต็นท์เราครับนอนเมื่อคืนครับ อากาศสบายสบายครับ เย็นสบายสบายครับ
ไปขอเกตตัวใช่ไหม
เมนูอาหารตอนเช้านี่เดี๋ยวไปดูนะครับ โอ้โห มีแต่น้ำครับ กำลังต้มน้ำอยู่ครับ นี่ผู้ร่วมทริปครับ นี่นะครับ ภาพบรรยากาศตอนเช้าครับ เดี๋ยวตอนสายๆจะพาไปเที่ยวนะครับ เที่ยวที่ไหนเดี๋ยวติดตามครับ นี่
เพชรตื่นหรือยัง อะเอ๋ ไปนอนต่อแล้ว
นี่ครับลานหยุดเวลาครับ <coughs> อีกมุมนะครับ นี่บรรยากาศครับ ลานกางเต็นท์หยุดเวลาครับ เดี๋ยวขึ้นไปชมวัดครับ ก็ <coughs> ลานกางเต็นท์ครับ ที่วัดสะปันนะครับลานหยุดเวลาเนี่ย นะครับ หยอดตู้บริจาคนะครับ เพื่อสมทบทุนสร้างวัดนะครับ นี่ครับวัด กางได้100 ถึง 200หลังนะครับ นี่ครับ ครับแล้วก็เป็นลานจอดรถครับ ตรงบริเวณวัดครับ นี่ครับความงดงามของวัดครับ นะครับเมนูเช้านี้ครับ ข้าวต้ม กระดูกหมูนะครับหมูสับครับ นี่ ดูบรรยากาศครับ นี่ครับ หมอกนั้นครับ อีกหนึ่งเมนูครับมาดูครับนี่ครับ นี่ลอง มาคนดูดิ นี่ครับ ไก่บ้านต้มครับ สุดยอดแล้วครับนี่ เช้านี้ครับ สุดยอดเมนูกับสุดยอดบรรยากาศครับ ก็เวลา 7:05 น.ครับตอนนี้หมอกก็ ลงเยอะครับ นะครับเมนูเช้านี้ครับ ข้าวต้มกระดูกหมูหมูสับนะครับ ไก่ต้มตะไคร้นะครับ แกงเทียมไก่ครับที่สปันครับกับภาพบรรยากาศครับ นี่ พระอาทิตย์เริ่มโผล่แล้วครับ 7:15 น.ครับ ภาพด้านล่างหมอกเริ่มจางๆแล้วครับ เริ่มเห็นบรรยากาศนะครับ หมู่บ้านสปันนะครับ จุดตรงนี้ครับเป็นจุด กางเต็นท์นะครับ ลานหยุดเวลานะครับด้านบนมันจะเป็นมุมสูงครับ เดี๋ยว ทานข้าวกันครับ บรรยากาศสุดยอดครับ ชมภาพบรรยากาศเลย
มันเป็นหม้อมันลวกคนละอย่างรสชาติ แต่เอาจ้อนเนี่ย ไม่เหลือแล้วนะไปดิ้นยูยี่วะนะ
แกงยำไก่ครับ
ผม เอาดิเอามานี่มามือมา ซื้อหอมเจียว
เดี๋ยวขอทานข้าวครับ แล้วก็ซึมซับบรรยากาศก่อนครับ
ตัวเข้าหอมมดเอง